วันนี้เรามากินอาหารป่ากันร้านชื่อขามอาหารป่า ร้านอยู่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะฮะ อ่าแวะทักทายเจ้าของร้านก่อน ร้านเขาจะอยู่ตรงเส้นบายพาสนะฮะ หรือว่าเลี่ยงเมืองอะไรอย่างเงี้ยเออ ที่ร้านมีสนามเด็กเล่นด้วยอ่าผู้ใหญ่กินข้าวไปเด็กก็เล่นไปนะครับ นี่ใครรู้จักมานีมานะเนี่ยรู้อายุแล้วนะ ช่วงรออาหารเนี่ยเราสั่ง Slurpee มากินก่อนนะฮะนี่ไงเป็นฟองเลย อย่างแรกครับผักหวานน้ำมันหอย สตอผัดกะปิกุ้งครับ อาหารที่นี่ก็จะค่อนข้างรสจัดหน่อยนะครับ ตามสไตล์อาหารป่า นี่ทีเด็ดของเราครับ แกงเหลืองหน่อไม้ดอง แกงส้มที่นี่ก็ใส่มะเขือเทศด้วยฮะเออแปลกดี วันนี้เราสั่งอาหารเนี่ยไม่ค่อยเผ็ดมาก เพราะว่ามีเด็กๆมาด้วย ไข่เจียวก็อาหารหลักเลยเด็กๆ ปลาเพียวนี่ปลาอะไรก็ไม่รู้แต่อร่อยอยู่นะฮะคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนแต่ตัวเล็กกว่า นี่ก็เมนูเด็ก ร้านก็มีผักให้กินแกล้มครับบรรเทาความเผ็ด ก่อนกลับก็ลาเจ้าของร้านนิดนึง